สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกันต่อนะครับล่าสุดนะครับตระกูลเกลเซอร์พร้อมที่จะขายทีมแล้วนะครับด้วยราคาประมาณ 3.75 พันล้านปอนด์ตอนนี้แฟนบอลครับมีกระแสขับไล่ตระกูลเกลเซอร์โดยก่อนหน้านี้ตระกูลเกลเซอร์เป็นข่าวอย่างหนักเลยทีเดียวหลังจากที่พวกเขาอนุมัติเงินให้แมนยูไนเต็ดไปใช้กว่า200ล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมทำให้กระแสของเกลเซอร์ค่อนข้างเบาลงแต่ช่วงหลังแฟนบอลดูเหมือนไม่ค่อยจะพอใจตระกูลเกลเซอร์โดยเกลเซอร์ครับพวกเขาพยายามใกล้ชิดแฟนบอลให้มากขึ้นแต่ว่าแฟนบอลครับยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ตระกูลเกลเซอร์ครับก็เลยพยายามที่จะขายทีมโดยเดลิเมลของอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตระกูลเกลเซอร์ครับพวกเขาพร้อมที่จะขายแมนยูไนเต็ดในราคาที่ตั้งไว้ประมาณ 3.75 พันล้านปอนด์ตอนนี้ครับมีมหาเศรษฐีที่ให้ความสนใจอยู่หลายคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนจากอาบูดาบีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแมนซิตี้นั่นเองและอีกกลุ่มทุนจากซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นเครือญาติกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและกลุ่มทุนสุดท้ายเป็นของเซอร์จิมมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนั่นเองก่อนหน้านี้เซอร์จิมเคยขอซื้อสโมสรเชลซีมาแล้วแต่สุดท้ายเขาก็พลาดไปโดยเซอร์จิมนะครับอยากจะเป็นเจ้าของสโมสรอังกฤษเป็นอย่างมากและเขาก็ชื่นชอบสโมสรแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างมากด้วยงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย